สวัสดีครับกอล์ฟฟอร์ดครับ คลิปนี้นะครับจะพาทุกท่านนะครับมารับชมรีวิวนะครับ กระบะ4ประตูนะครับของ Ford นะครับวันนี้นะครับรถที่ก็มารีวิวจะเป็นรุ่น4ประตู XLS นะครับ XLS เนี่ยจริงๆมีจำหน่ายทั้งแคปและ4ประตูนะครับคลิปนี้ลงไปเนี่ยตัวแคปปี 2025 ก็เปิดตัวแล้วล่ะนะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะมาดูรีวิวนะครับตัว4ประตูนะครับที่ลูกค้าเลือกแต่งนะครับนี่เห็นไหม นี่ให้ดูก่อนให้ดูสีก่อน นะครับวันนี้นะครับลูกค้าเลือกแต่งแบบจะเต็มนะครับ มีการใส่ชุดแต่งนะครับพร้อมแรปสีนะฮะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวก็พาไปชมนะครับรูปแบบการตกแต่งในรถ Ford เนี่ยบางทีเราดูจากคันนี้หรือเราดูจากคันไหน นะครับผมบอกได้เลยนะ4ประตูเนี่ยมันแต่งได้ด้วยกันนะครับได้ทุกรุ่น นะฮะอย่างนั้นเราดูแบบแต่งไว้ได้นะครับแล้วก็ เลือกแต่งในแบบที่เราชอบนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับก่อนไปรับชมฝากทุกท่านนะครับฝากกดไลค์ครับกดแชร์กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทรดีไลน์ก็ขึ้นไว้ให้แล้วนะครับท่านใดรับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็เข้าไปรับชมคลิปก่อนหน้านี้ได้ที่ช่อง Channel YouTube กับโปรโมชั่น Ford คลิกที่เมนูวิดีโอก็ได้ครับมันก็จะมีคลิปนะครับไล่ลงนะครับก็ลงอยู่ทุกวันแหละครับ 4 โมงเย็นนะ หรือถ้าเราเลือกไว้แล้วเราจะดู Everest อย่างเดียวใช่ไหมบางทีไล่ลงมันหลายรุ่นนะครับเราก็คลิกที่ playlist ได้ครับก็แยกหมวดหมู่ไว้แล้วนะครับกระบะ4ประตูอยู่ด้วยกัน Everest ทั้งหมดอยู่ด้วยกันแคปตอนเดียวพวก short wheelbase เนี่ยพวกนี้จะอยู่ด้วยกันนะครับข้อมูลการใช้ก็มีอยู่ในนั้นนะครับก็ชอบคลิปไหนฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยต้องการแต่งแบบไหนส่งรูปและคลิปมาได้เลยนะครับถ้าหาไม่เจอเพราะมันเยอะเรามีรูปจากตรงไหนก็ส่งมาได้ครับก็ยินดีนะครับเดี๋ยวไปชมกันครับนี่นะครับ Ford Ranger 4 ประตู XLS ครับเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตรครับเป็น Single Turbo เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด เกียร์ออโต้ Ford ก็สามารถเล่นเป็น manual หรือ semi auto ได้ก็เปลี่ยนเกียร์นะครับบวกลบได้ที่หัวเกียร์แรงม้าสูงสุด 170 แรงม้านะครับแรงบิด 405 นิวตันเมตร ราคาจัดจำหน่ายนะครับราคาไม่รวมโปรโมชั่นเนี่ยอยู่ที่ 924,000 บาท นะครับสีที่จะจำหน่ายก็จะมีสีขาวสีเทาสีดำและสีบรอนซ์เงินไม่มีเก็บค่าสีพิเศษนะครับ แล้วว่าที่เห็นอยู่ตรงหน้าคุณลูกค้าเนี่ยครับเป็นสีเทานะครับแต่ไม่ใช่เทาตัวรถนะครับอันนี้คือการแรปนะครับเป็นสีเทาแลมโบเข้าไปนะครับเดี๋ยวก็ให้ดูก่อนนะเทาตัวรถเป็นยังไงนะครับเผื่อบางท่านยังไม่เคยเห็น เนาะ นี่เทาตัวรถเป็นอย่างนี้ นะครับขออนุญาตนะนี่คือเทาตัวรถนะครับ การที่ลูกค้าเลือกรถสีเทานะครับแล้วแรปสีเทาอย่างนี้นะฮะไม่ต้องแจ้งขนส่งนะครับไม่ต้องแจ้งเรื่องของตัวที่ขนส่งเนาะ นะครับ นี่เรามาดูที่สีแรปแล้วเรามาดูที่ตัว ชุดแต่งกันนะครับวันนี้นะครับใส่ชุดแต่ง Victor นะครับ แต่ว่าลูกค้าติดสกู๊ปนะครับเป็นสกู๊ปทรงฟิตด้วยนะครับสกู๊ปทรงฟิตเนี่ยไม่ได้มากับชุดแต่งนะครับแล้วก็ วันนี้นะครับลูกค้านะครับทำเป็น สี ดำนะครับตัดด้วยปกติเราจะเห็นนะที่เป็น two-tone ใช่ไหมครับเป็น สีตัวรถตัดสีดำด้านแล้วก็ทำเป็นแถบแดงนะฮะแต่คันนี้ลูกค้าทำเป็นแถบดำนะครับเพราะลูกค้าต้องการคุมโทนเลยเป็นเทาตัดดำนะฮะก็นี่ก็จะทำแถบเรื่องของตัวพวกนี้เราเลือกสีได้นะบางคนอาจจะ ทำแถบตรงนี้เป็นดำด้านทำตรงนี้เป็นดำเงาก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับเราเลยเราจะทำแบบไหนก็ได้สัญลักษณ์ครับวันนี้เลือกเป็นวัวกระทิงสีดำนะครับสัญลักษณ์เนี่ยก็มีให้เลือกทั้งวัวกระทิงแรด นะครับแล้วก็มามัดแตงหรือจะไม่เอาสัญลักษณ์ก็ได้นะครับแต่คันนี้เลือกเป็นวัวกระทิงสีดำอะคริลิก Ranger ครับนี่ตัวนี้เป็นอะคริลิกแต่งสีดำเงานะครับ แล้วก็มาดูนะครับที่ตัวชุดแต่งครับชุดแต่ง Victor นะครับก็กระจังหน้าครับวันนี้เลือกกระจังหน้าของ Victor เลยนะครับ เป็นตัว V2 นะครับก็เป็นกระจังหน้าสีดำเงาแบบนี้แล้วก็ติดโลโก้มามัดแต่งเข้าไปนะครับเพื่อให้เพิ่มความโดดเด่นนะครับในการที่เรามองเข้าไปนะครับมุมที่เรามองเข้าไปเห็นไหมมันก็จะดูเด่นนะครับมากยิ่งขึ้น โลโก้มามัดแต่งเนี่ยมีอันตัวเล็กก็มีตัวใหญ่ก็มีแบบมีไฟก็มีนะครับสีก็สามารถเลือกได้นะฮะ ไฟ LED นะครับด้านบนกระจังก็มีให้เลือกขาวกับส้มนะครับอย่างคันนี้เลือกสีขาว นะครับไฟ ตัว U ข้างกระจังก็มีให้เลือกนะครับขาวกับน้ำเงินนะครับถ้าเราเลือก นะครับเราแจ้งนะถ้าเราซีเรียสเราแจ้งได้นะครับเอาพี่อยากได้สีน้ำเงินก๊อฟจัดให้พี่หน่อยได้นะครับหรือว่าถ้าพี่ไม่บอกเนี่ยส่วนใหญ่ตอนเขาใส่มามันจะเป็นสีขาวนะครับเพราะสีขาวเป็นสีพื้นฐานของเขา ครอบไฟนะครับใส่เป็นสีดำเงาเข้าไป นะครับเพื่อให้รับกับตัวชุดแต่งที่เราเลือกแต่งนะครับไฟหน้ารุ่นนี้เป็น LED Multi Reflector นะครับมีไฟวิ่งกลางวันเป็น LED ระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะครับ ไฟตัดหมอกนะครับก็มีมาจากโรงงานนะฮะไฟตัดหมอกเป็นฮาโลเจนนะครับเป็นหลอดสีเหลือง แล้วก็นี่ครับ ชุดแต่ง Victor นะครับก็วันนี้ทำเป็น two-tone นะครับเป็น สีเทาตัดดำเงา นะครับท่านใดจะทำเป็นดำเงาล้วนนะครับเพื่อให้มันดูดุก็ได้หรือจะดำด้านล้วนก็ได้หรือจะเป็น two-tone อย่างนี้ก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับเราเลย ตัวรถนะครับก็จะมีห่วงลากด้านหน้าฝั่งซ้ายมาเป็นอุปกรณ์มาตรฐานนะครับ คิ้วล้อนะฮะก็ คิ้วล้อของ Victor ก็จะเป็นแบบนี้นะครับเดินด้วยยางไม่ได้ยิงซิลิโคนนะครับเดินด้วยยาง มี2สีนะครับที่เราเลือกกันก็คือดำเงากับดำด้านก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าเลยนะฮะ ตัว XLS เนี่ยครับระบบเบรกเป็นด้านหน้าเป็นดิสเบรกด้านหลังเป็น drum นะครับด้านหน้าเป็นดิสด้านหลังเป็น drum แล้วก็คันนี้ใส่ล้อแม็กแต่งนะครับของ Oasis ขนาด20 นิ้วจับคู่กับยาง AT นะครับตัวนี้เป็นยางของ d e c e n t i เนาะ275 55 R20 นะครับตัวนี้เลี้ยวไม่ติดนะครับ แม็กยางมีให้เลือกนะครับหลายรุ่นหลายเกรดนะครับสามารถคุยได้ คีบระบายความร้อนนะครับตรงแก้มข้าง ตัวครอบกระจกตัว XLS เนี่ยจะเป็นดำด้านแบบนี้ นะครับมีไฟเลี้ยว คันนี้ใส่กันสาดนะครับนี่ตัวนี้เป็นกันสาดแต่งนะครับ แบบนี้ฟิล์มนะครับก็เป็นฟิล์มเซรามิกครับเราจะติดความเข้มเท่าไหร่ได้เลย นะครับ เบ้ารองมือคันนี้ก็ใส่เป็นสีดำเงานะฮะ ได้ สวยด้วยนะครับได้การตกแต่งด้วยได้ป้องกันรอยด้วยนะครับมือเปิดนะครับนี่ ตัวรถจะเป็นมือเปิดเป็นสีดำด้านแบบนี้นะครับ แล้วก็ กาบข้างประตูครับเป็นดำเงานะครับของ Victor เราก็เลือกได้ครับจะเอาดำเงาดำด้านนะแต่อย่างคันนี้ตัด ดำเงานะครับ บันไดนะครับสีดำก็มีมานะครับจากโรงงานอยู่แล้วนะ ครอบฝาถังน้ำมันนะครับก็ใส่เป็นสีดำเงาเข้าไป ติดสติกเกอร์ Raptor นะครับเป็น3มิตินะใครต้องการ3มิติแบบนี้ตัวหนังสือสีอะไรก็แจ้งได้จะใส่กรงเล็บเพิ่มก็ได้นะครับจะเอาตัวเล็กตัวใหญ่ก็ได้หรือจะเอาคำว่า Raptor เป็นตัวฉลุก็ได้เขียนคำว่า Ranger ก็ได้ครับขึ้นอยู่กับเราเลยครับรุ่นนี้มีบันไดเหยียบขึ้นท้ายกระบะอยู่แล้ว roll bar เหล็กครับทรงขายาวของ Outlander นะครับตัวนี้เป็นตัวท็อปแล้วนะมีไฟหรี่ไฟเบรกไฟถอยมาพร้อมเลย ไฟท้ายครับคันนี้ก็เปลี่ยนเป็น Full LED นะครับ ใส่ครอบไฟนะครับเป็นสีดำเงาเข้าไปเพื่อให้ตัวดวงไฟดูมีมิตินะครับแล้วก็รับกับตัวชุดแต่งที่เราแต่ง ฝาท้ายครับมีไฟเบรกนะครับดวงที่3 XLS มีกล้องฝั่งที่โลโก้นะครับคันนี้ติดค่าท้าย FORD นะครับทำตัวหนังสือเป็นสีดำเงา ติดอะคริลิก Ranger ทำตัวหนังสือเป็นสีดำเงา ใส่กันชนท้ายเหล็กครับ นี่ของ ใส่ตัวนี้เป็นกันชนท้ายเหล็กนะครับมี ห่วงโอเมก้าสีแดงกับไฟถอยนะครับมีมาแบบนี้เนาะ ตัวรถนะครับภายในเป็น เบาะหนัง นะครับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า นะครับ จอกลางเนี่ย10 นิ้วเป็น Sync 4A Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สาย รองรับโทรฉุกเฉินเมื่อเกิดอุบัติเหตุรุ่นนี้ Airbag 6 ใบ นะครับมีโหมดการขับขี่ 4 โหมดนะก็ต้องบอกก่อนเลยนะ คุ้มค่าคุ้มราคานะครับ ตัวนี้ ท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถส่งรูปและคลิปนี้มาให้ก๊อฟได้นะครับ แต่งได้กับรถทุกรุ่นก๊อฟย้ำนะ เราอาจจะอยากจะแรปสีไหนแต่งแบบไหนกับรถรุ่นไหนได้เลยนะครับก๊อฟยินดีให้บริการคลิปนี้ผิดพลาดตกหล่นประการใดก๊อฟต้องกราบขออภัยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ